สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยำไส้ตันนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนผสมกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเป็นไส้ตันหมูนะคะต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หั่นนะคะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นตามชอบเลยนะคะ วิธีการต้มก็ ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะจากนั้นก็ใส่เกลือนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ต้มจนกว่าไส้ตันจะสุกนะคะจากนั้นก็ตักขึ้นพักไว้นะคะแล้วเอามาหั่นนะคะส่วนผสมถัดมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายผงนัวน้ำกระเทียมดองน้ำปลามะนาวขึ้นช่ายพริกแดงตำมะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกันก่อนนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะใส่พริกแดงตำลงไปก่อนนะคะ ความเผ็ดก็ใส่ได้ตามชอบนะคะต่อไปนะคะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ผงนัวตามชอบนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปก็คนให้เข้ากันนะคะจากนั้นก็ชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะเราก็จะใส่ไส้ตันลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบขึ้นช่ายลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูยำไส้ตันของเรานะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ตามร้านอาหารนะคะ ใครไปก็จะต้องสั่งนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีใคร ทำทานเองนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ตามร้านอาหารนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะสำหรับเมนูยำไส้ตันของเราวันนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใช้เป็นกับข้าวก็ได้นะคะ กับแกล้มก็ดีนะคะ เป็นเมนูที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ